ทรายขาวละเอียดมาก นุ่มจริงๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoyond Channel ตอนนี้โยอยู่บนรถตู้รับส่งไปท่าเรือปากบาลา ใช้เวลาในการเดินทางจากตัวเมืองหาดใหญ่ ไปถึงท่าเรือปากบาลาประมาณ สองชั่วโมงค่ะ ต้องออกเดินทางแต่เช้า เพราะจะต้องไปถึงท่าเรือปากบาลาก่อน สิบเอ็ดโมงเช้า ทริปนี้โยซื้อตั๋วรถเรือรับส่งไปกับทางโรงแรมบันดายาค่ะ ถึงแล้วท่าเรือปากบารา อันดับแรกเราต้องไปเช็คอินกับบริษัทที่เราซื้อตั๋วเรือไว้นะคะ เราก็จะได้บัตรคิวลงเรือ ได้บัตรแล้วก็ไปต่อค่ะเพื่อนๆ เดินเข้าไปที่ท่าเรือ ขั้นตอนที่สองตรวจบัตรประชาชนว่าหน้าตาของเราเหมือนในบัตรประชาชนไหม และก็ใบรับรองการฉีดวัคซีนค่ะ พอตรวจผ่านแล้วก็ไปต่อค่ะ ตามโยมานะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนที่สามจ่ายเงิน สี่สิบ บาท ที่ด่านเก็บค่าบริการเราก็จะได้บัตรเข้าอุทยานมาหนึ่งใบค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือ รอเรียกบัตรคิวลงเรือค่ะ โอเค ตอนนี้โยอยู่บนเรือแล้วนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปถึงเกาะหลีเป๊ะ เราก็จะแวะที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตา โดยใช้ระยะเวลาในการเดินทาง สามสิบ นาที จากท่าเรือปากบาราไปถึงอุทยานแห่งชาติตะรุเตา เราจะแวะที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตา สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อถ่ายภาพบรรยากาศบนอุทยานแห่งชาติ พอขึ้นบนเกาะเราก็โชว์บัตรเข้าอุทยานให้เจ้าหน้าที่ดู เย้ ถึงแล้ว อุทยานแห่งชาติ ตะรุเตา หาดทรายขาวสวยมากเลยค่ะ อืม ดูสีน้ำทะเลสิคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ บรรยากาศที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตา และที่อุทยานยังมีศาลเจ้าพ่อตะรุเตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญที่อยู่บนอุทยานแห่งชาติตะรุเตา จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปที่เกาะไข่ค่ะ โดยใช้เวลาเดินทาง สี่สิบห้า นาทีถึงค่ะ เกาะไข่มีลักษณะโดดเด่นคือซุ้มประตูหิน ประตูหินโค้งตะรุเตาสตูล จุดเพิ่มพูนตำนานรักหนุ่มสาว แดนประเดิมเสริมรักให้ยืดยาว สองรักก้าวสู่ประตูรักนิรันดร์ เกาะไข่เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สวยไหม ดูเม็ดทรายสิคะ อืม ละเอียดมากๆ ขาว นุ่ม โอ้ นุ่มจริงๆ เฮ้ย ได้เวลาไปขึ้นเรือแล้ว โอ้ยังไม่อยากกลับเลย อยากเล่นน้ำที่เกาะไข่มากๆ เพราะว่าน้ำใส สีฟ้า สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องเดินทางต่อไปเกาะหลีเป๊ะ ใช้เวลาในการเดินทางจากเกาะไข่ไปเกาะหลีเป๊ะ สี่สิบห้า นาที นี่ไง เกาะหลีเป๊ะ ถึงแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับการเดินทาง มาเกาะหลีเป๊ะ สำหรับวันนี้โยก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า โยต้องขอตัวไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย